ไปที่สหรัฐกันบ้างนะครับอีกประมาณสัก10กว่าวันเท่านั้นเองก็จะมีการประชุม FOMC นะครับเพื่อที่จะเป็นการกำหนดนะครับว่าตกลงและอัตราดอกเบี้ยที่ทาง Fed นั้นเขาเตรียมการที่จะขึ้นนั้นตกลงว่าจะขึ้นเท่าไหร่และจะมีทิศทางอย่างไรกันแน่โดยทางด้านเจอโรมพาวเวลครับล่าสุดนี้ได้มีการเข้าไปร่วมวงอภิปรายนะครับ Global Economy ที่จัดโดยกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF นี้นะครับโดยที่ได้มีการเกริ่นครับถึงเรื่องของการประชุมนะครับ FOMC ในต้นเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ว่าจะมีการพิจารณาการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 50 basis point นะครับโดยที่ณเวลานี้อยู่ที่ท่ามกลางการเตรียมการของ Fed นะครับเพื่อที่ย้ำให้มั่นใจว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนี้จะต้องมีการสอดรับกันกับเรื่องของความสามารถในการปราบเงินเฟ้อให้อยู่หมัดแต่ขณะเดียวกันเขาได้มีการพูดเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม soft landing มีความสำคัญและจะต้องไม่ทำให้การฟื้นตัวและการเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นต้องสะดุดหยุดลงไปด้วยก่อนหน้านี้นะครับหลายคนจะจำกันได้ว่าต้นเดือนมีนาคมนะครับทางด้านของ Fed เองได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย25 basis point ไปแล้วเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกเลยนะครับนั่นตั้งแต่ปี 2018 คือ 4 ปีที่แล้วเป้าหมายก็ชัดเจนเลยคือการขจัดเรื่องของเงินเฟ้อให้ได้อย่างไรก็ตามเงินเฟ้อ ปรับตัวขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆและต่อเนื่องกันด้วยแม้ว่า Fed จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยระลอกแรกไปแล้วทำให้บรรดานักลงทุนครับจากการสำรวจของ CME Fed Watch 2 คาดหวังนะครับว่า Fed จะมีการดำเนินการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่า 0.25% หรือ 25 basis point ในการประชุมในอีกสัปดาห์กว่าๆข้างหน้านี้พาวเวลแสดงความเห็นนะครับบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เหมาะสมแล้วนะครับจะมีการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกเล็กน้อยและพูดถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ 25 basis point ก่อนหน้านี้บอกว่าตอนนั้นเนี่ยที่ตัดสินใจแค่ 25 basis point เพราะว่าอัตราเงินเฟ้อมันยังอยู่ในระดับที่น้อยกว่าที่เราเห็นอยู่ในเดือนมีนาคมแล้วก็ลากมาจนกระทั่งถึงตอนนี้ดังนั้นพออัตราเงินเฟ้อมันปรับตัวสูงขึ้นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็จะต้องปรับขึ้นให้มันสอดคล้องกันไปด้วย CNN รายงานนะครับบอกว่าหน้าที่หลักเลยของ Federal Reserve ธนาคารกลางสหรัฐในเวลานี้คือการเร่งควบคุมอัตราเงินเฟ้อและทำให้อัตราเงินเฟ้อนั้นลดจากระดับสูงสุดที่ตอนนี้ไปแตะระดับสูงสุดในรอบ 40 ปีนะครับซึ่งเงินเฟ้อเป้าหมายของพวกเขารีมายทีนะครับอยู่ที่ 2% ส่วนที่ยุ่งยากของการดำเนินการของ Fed ในครั้งนี้ครับเขาจะต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ขณะเดียวกันเขาจะต้องมีข้อห่วงกังวลในเรื่องที่ว่าจะทำอย่างไรไม่ทำให้เศรษฐกิจอเมริกันนั้นเข้าสู่สภาวะถดถอย เจพาวเวลยังได้บอกนะครับว่าในฐานะที่เขาเป็นประธาน Fed เป้าหมายของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก่อให้เกิดจะควรที่จะนำให้เกิดผลลัพธ์นะครับที่เป็นแบบ soft landing จะต้องไม่สร้างความเสียหายรุนแรงให้กับการเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐโดยรวมกันด้วยขณะเดียวกันครับเจอโรมพาวเวลยังบอกว่าแม้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะมีเกราะป้องกันผลกระทบจากสงครามความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนมากกว่ายุโรปแต่สถานการณ์ความขัดแย้งภูมิรัฐศาสตร์ตรงนี้เนี่ยเป็นแรงกดดันสำคัญนะครับที่มันกดดันเรื่องของสภาวะเงินเฟ้อเพิ่มเติมก็ชัดเจนที่สุดเลยมันทำให้ราคาพลังงานนั้นสูงขึ้น ทั้งนี้ท่ามกลางภาวะวิกฤตโควิด -19 ที่ยังไม่จบ แล้วก็ราคาอาหารก็ยังคงแพงขึ้นอีกด้วยพาวเวลบอกว่า Fed นั้นจะใช้เครื่องมือที่มีครับ เพื่อปรับระบบ supply chain นะครับให้มีเสถียรภาพ รวมถึงความสัมพันธ์นะครับระหว่าง supply กับ demand คืออุปสงค์และอุปทาน ให้ตลาดกลับมามีความสมดุลมากขึ้นกว่านี้อีก ก่อนหน้านี้บรรดานักเศรษฐศาสตร์หลายสำนักนะครับรวมถึงนักเศรษฐศาสตร์ในสังกัดของ Fed เองนะครับต่างก็มีความคาดหวังนะครับว่าเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยจะพุ่งแตะสูงสุดเลยนะครับในรอบ 2-3 เดือนแรกของปีนี้ แต่ต้องผิดหวังครับเพราะว่าพาวเวลเขาระบุแบบนี้ เงินเฟ้อแตะจุดสูงสุดไปแล้วนะฮะในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคำกล่าวของพาวเวลณเวลานี้ยังไม่มีอะไรมายืนยัน ทีนี้ก็ต้องมอนิเตอร์กันต่อไปบอกว่าตกลงแล้วเนี่ยเงินเฟ้อมันชะลอตัวแล้วหรือยังหรือว่ามันกำลังขึ้นต่อไป การประชุม Fed ครั้งต่อไปนะครับก็จะอยู่ระหว่างวันที่ 3 และก็ 4 พฤษภาคมก็ประมาณวันอังคารวันพุธนะครับของสัปดาห์ถัดไปจากสัปดาห์หน้า ซึ่งวาระหลักก็แน่นอนก็คือเรื่องของการรอความเห็นชอบในสิ่งที่คาดหมายว่าจะเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับหนึ่งในหลายๆ ครั้งของปีนี้กันด้วย ขณะเดียวกันมีรายงานนะครับว่าก่อนหน้าการประชุมกับ IMF เนี่ยนะครับพาวเวลเองได้มีการพบปะหารือกับอดีตประธาน Fed นะครับท่านนั้นคือพอลวอลเกอร์ครับถามว่าทำไมต้องไปคุยกับอดีตท่านนี้นะครับเพราะว่าท่านเองครับเคยเป็นคนที่นำทัพ Fed นะครับในการที่จะฟาดฟันกับภาวะเงินเฟ้อในทศวรรษที่ 70 กับ 80 ก็คือในยุคของจิมมี่คาร์เตอร์กับโรนัลด์เรแกนซึ่งถือว่าช่วงนั้นเนี่ยเงินเฟ้ออุตลุดเลย ที่สุดแล้วเขาสามารถสยบมันได้ ซึ่งเขาก็เลยได้รับการยกย่องนะครับถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐด้านเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยของยุคดังกล่าว ในปี 1980 ครับ ตอนนั้นวอลเกอร์นะครับปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ฟังแล้วสยองนะครับ ผมมั่นใจว่า Fed ครั้งนี้ไม่ทำแบบนั้น ปรับขึ้นณเวลานั้น 20%แต่ต้องยอมรับว่าเงินเฟ้อตอนนั้นมันหนักกว่านี้พอสมควร ทั้งนี้เพื่อที่จะจัดการกับภาวะเงินเฟ้อในยุคนั้น ซึ่งมันเข้าสู่ระดับแตะเลข 2 หลัก หรือว่า double digit คือกล่าวคือเป็นหลัก 10%กันด้วย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ